อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อที่ ออโต้เบรคโฮบ้างดีกว่านะครับ ในส่วนของการทำงานของออโต้เบรคโฮก็จะเป็นการหน่วงเบรกนะครับ หรือว่าช่วยเบรก อัตโนมัติ เวลาเราอยู่ในตำแหน่งเกียร์ N เกียร์ D นะครับ หรือว่าเกียร์ B อ่าแต่ถ้าเป็นเกียร์ R ไม่ได้นะนะครับ ถ้าเป็นเกียร์ R ตัวนี้จะไม่ได้นะครับ ก็จะไล่มาตั้งแต่ N D B ตัวนี้นะครับ โอเค หลักการทำงานอย่างที่บอกครับก็คือคาดเข็มขัดนิรภัยเช็คประตูให้เรียบร้อยนะครับ ว่าปิดสนิท พอเราขับรถออกไปปุ๊บ เราอย่าลืมกดคำว่าโฮด้วยครับทีหนึ่ง อ่าพอเรากดคำว่าโฮเห็นไหมครับว่าหน้าจอนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์คำว่าโฮเป็นสีเขียวขึ้นมา คือเราทำทุกอย่างถูกต้องตามที่ข้อบังคับ เขาระบุมาแล้วนะครับ ก็คือการคาดเข็มขัดนิรภัยเช็คประตูนะครับ ขึ้นสีเขียวเราวิ่งไปเลยครับ เราใส่ในส่วนของตำแหน่งของเกียร์ D นะครับ เราวิ่งไป อ่าเราวิ่งไปเรื่อยๆเสร็จปุ๊บ อันนี้ผมอยู่เอ่อจริงๆแล้วผมอยู่บนรถนะครับ รถมันวิ่งศูนย์อยู่แล้วนะครับ พอมันขึ้นศูนย์หรือว่าเกียร์ N อย่างเงี้ยครับ มันจะขึ้นโฮเป็นสีส้มครับ อ่าก็คือเป็นการหน่วงเบรกให้แล้วเรียบร้อยโฮทำงานแล้วนะครับ แต่ถ้าเราแตะคันเร่งเหยียบออกไปปื๊ดคำว่าโฮตัวสีส้มก็คือจะหลุดนะครับ รถเราก็จะเคลื่อนตัวได้อย่างปกติ พอเราติดไฟแดงอีกปุ๊บเราเหยียบเบรกนะครับ อยู่ที่ศูนย์ก็คือ โฮให้อีกหนึ่งครั้งนะครับ พอดีผมไม่ได้สตาร์ทรถ ผมไม่ได้เลื่อนรถให้ดูมันก็จะ จินตนาการว่าเอาสมมุติผมเข้าเกียร์ R แล้วกัน นะครับ เกียร์ R เกียร์ R มันจะไม่โฮนะอ่าเห็นไหมว่าครับว่าเกียร์ R มันจะไม่โฮพอเราหยุดสมมุติเราขับรถมาปื๊ดเราหยุดนิ่งที่ศูนย์กิโลฟึบ มันจะขึ้นโฮแบบนี้ครับ อ่า ก็คือการทำงานของออโต้เบรคโฮนะครับ จริงๆก็มีประโยชน์มากๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าจอดติดไฟแดงนานๆ หรือว่าแบบเกิน สาม นาที สอง นาทีบางทีใช้ในกรุงเทพเนาะไฟแดงมันก็จะค่อนข้างนานนะครับ จะแนะนำว่าลูกค้าไม่ต้องไปใส่เกียร์ D นะครับ เกียร์ D แล้วโฮไว้อะมันก็มีโอกาสที่บางทีเราเกิดกรณีที่ รถโดนชนท้ายอะไรอย่างเงี้ยครับ การทำงานของเบรกมือออโต้เบรคโฮมันก็จะหลุดเลยนะ มันจะหลุดแล้วเราเราอยู่ในตำแหน่งเกียร์ D อีก มันก็จะเดินหน้าตลอดครับ บางทีเราเหยียบเบรกไม่ทัน ผมแนะนำว่าโอเคอยู่ในเกียร์ว่างมันก็ดีกว่า แล้วก็รักษาในเรื่องของอ่า ตัวเฟืองตัวอะไรของเกียร์ด้วย บางทีเรา เหมือนเราเหยียบเบรกแล้วเราอยู่ในเกียร์ D อะครับ ถ้าเป็นระยะสั้นๆ ระยะแป๊บเดียวอย่างเงี้ยมันไม่มีปัญหาหรอก แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่นานๆไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยดีต่อเกียร์เนาะ แต่ไม่แนะนำเลยนะครับว่าลูกค้า เวลาติดไฟแดงเนาะไม่แนะนำว่าอยู่ในเกียร์ P นะครับตำแหน่งเกียร์ P มันจะถูกล็อกด้วยเบรกแล้วหนึ่ง step นะครับถ้ายิ่งเรามีเบรกมือไฟฟ้าเข้าไปช่วยอีกนะครับกรณีที่อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเวลาครับบางทีเราไม่รู้หรอกครับว่า รถชนท้ายเมื่อไหร่หรือว่าอะไรยังไงนะครับบางทีเขาเบรกไม่ทันหรือว่า อะไรอย่างนี้มาก็ โอกาส เสียหายค่อนข้างเยอะนะครับเป็นทั้งชุดเกียร์ชุดเบรกชุดช่วงล่างโอ้โห พังยับครับผมก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่า รถใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวนี้มีฟังก์ชันการใช้งานเรื่องของระบบความปลอดภัยอะไรเงี้ยเข้ามาค่อนข้างเยอะมากบางทีลูกค้าซื้อไปก็ ยังไม่เข้าใจถึงหลักการทำงานจริงๆของเขานะครับ มีไว้ก่อนนะครับซื้อไว้ก่อนใช้งานตอนไหนค่อยว่ากันนะครับแต่ถ้าใครไม่เข้าใจนะครับก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ในคอมเมนต์นะครับหรือว่า เข้าไปติดต่อในทุกๆช่องทางของแชมป์โตโยต้าก็ได้ครับคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์นะครับสำหรับทิปดีๆแบบนี้เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆครับว่ามีฟังก์ชันในรุ่นไหนบ้างทำอะไรได้บ้างนะครับฝากติดตามกันด้วยครับ วันนี้ สวัสดีครับ